หาบอสอยู่
ว้า
อุ้ย ขอโทษ
เอ้ยมีแอร์ด้วยอ่ะไม่เห็นเย็นเลย
แอร์พังแล้ว
แอร์กี่
แอร์พังแล้ว
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
หลังมีอะไรหลังมีอะไรหลังมีอะไรแต่หนักมากเลยตอนนี้ อ๋อเฮ้ยละตัวอะไร1 2อึ๊บ
โอ้ย
มึงอ้วนนะมอด
กูเหรอ
1โอ้ย
คือในที่สุดบอสก็กลับมา บอสของฝาก
อย่ามาอยู่กับกู กูโตแล้วกูอยู่คนเดียวได้แล้วไม่เอาแล้วงอนอะไรเหี้ย งอนหรอกอยู่คนเดียวหรอกไอ้เหี้ย
บอส
อะไรวะ
ของฝาก
เว้ยไอ้
กูผิดแล้วบอส
โอ้ โอ้ย
อะไรใครโยนใส่กูอ้าวพังเลย
ไม่จะโยนทิ้งเฉย
อ้าว
อ้าว
ทัน
1,800
ยกไม่ได้
ยกครับยกยกยก
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
งั้นก็เอาไปตรงนู้น
เอาไปไว้ด้านหน้านั้น
ใส่ให้ใส่ให้ใส่ให้
ใครไปปิดเนี่ย
8,000เหรอ
ตายไปแล้ว
ไอ้
เล่นเองโดนเอง
หมีมึงตาย
เมย์อยู่ปะ
โบพี่ชัย
เยอะ
กูตายเฮ้ยกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
ลาก่อนมอสลาก่อนลาก่อนลาก่อน ลาก่อนลาก่อนเพื่อน
ดันดันดันเอานี้ดัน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 เอาของดันไว้
ลาก่อน ลาก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยประตูเปิด
อย่าเข้ามานะเว้ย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 
เดี๋ยวมากูกลัวแล้ว
อย่าเข้ามานะเว้ย อย่าเข้ามานะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ตาย
โอ้
กูมีเครื่องสังเวยมึงเอาไปเลยเอ้ยโยนแม่งเลยเยี่ยมปิดประตูก่อนเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลยด้านกูอะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหพ่อมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย